สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวโซเชียลแคมเมื่อ ลงแปลงนี่40เที่ยวครับ เพิ่มอีก2ถามเบิ่งวันที่2เที่ยว กับตรงนี้2เที่ยวเป็น42 44ครับ กับตรงขามซอยทั้งบนอีก2อีก34เที่ยวครับ รถมาแล้วครับเดี๋ยวไปบอกเพื่อนก่อน แช่นั่นก็ได้นั่น สวัสดีก็ได้นี่ กับแจพุ่น สองกล่อง ตรงนี้เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง โอ้ เทติกันหมดไป เที่ยวหนึ่ง นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเงื่อนแถวบ้านผมเป็นหลังงามๆเลย บ้านเพิ่น หลังนี้ก็งามๆขออยากถ่ายให้ด้วยครับผมมึงจะไปบ้านเพิ่น ปลูกงามแบบงามเลย สไตล์โมเดิร์น นี่ครับจัดสวนร่มรื่นครับ พิษแยงแต่ งัวกล้วยย่างกาย นี่ก็บ้านคู่นี่ก็บ้านคู่ครับ นี่บ่หัวมันเฮ็ดงานใส่มาแล้วนี่ น่าจะคู่กันแหละครับ